สำหรับรายงานประเภทนะครับ ก็คือรายงานที่ใช้นะครับในงานของ รายละเอียดราชการนะครับ คือปร4นะครับ ก็กดไปที่ปร4โปรแกรมจะเป็น start ตัว Microsoft Excel อัตโนมัตินะครับ ก็กระพริบอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับพอมองเห็นนะครับ อย่าไปทำอะไรนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ นะเดี๋ยวเขาหยุดแล้วค่อยกดนะครับ เพราะว่าเขาพยายามอัปเดตข้อมูลอยู่ นะฮะตอนนี้ก็จะแยกหมวดรายงานให้ ซึ่งหมวดรายงานเนี่ยนะครับจะตรงกับที่เราเลือกในตัวโครงสร้างของบอมที่เราแตกวัสดุไว้แล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวรายงาน ซึ่งรายงานนี้ตั้งไว้แล้วนะแบ่งข้ออะไรพวกนี้ไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะดูใน preview ได้นะครับ ตรงพิมพ์นะฮะแล้วก็เลือกเป็นตัวอย่างของพิมพ์นะครับ นะเราก็จะเห็นเป็นข้อมูลนะครับของการรายงานต่างๆนะครับ นะโอเคนี่คือรายงานตัวรายงานที่เห็นนะครับ ทีนี้ในส่วนของรายงานอันนี้นะครับ ก็จะมีรายงานอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าไปสำหรับตรวจสอบนะครับ ก็มีรายงานนะครับปร4สำหรับตรวจสอบ อันนี้จะต่างกันนิดหนึ่งคือด้านท้ายของรายงานเนี่ยจะบอกว่าการคำนวณของแต่ละบรรทัดเนี่ยนะครับมาจากอะไร นะครับ เรามาดูนะครับ ตัวอย่างเช่นเสาคอนกรีตนะครับเลื่อนไปด้านหลังนะฮะ เขาจะบอกเลยว่ามาจากบอมตัวไหนนะครับ แล้วใช้ค่านะครับมาจากค่าอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นว่ามีค่านะครับ 5.6 นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่เอามาใช้ในการคำนวณ ซึ่งต้องไปดูไล่สูตรอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะมาเรียงลำดับต่อไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีค่านับนะจำนวน แล้วก็มีปริมาณ มีจำนวนนับนะครับ จะไล่แบบนี้ฮะจำนวนนับนะความยาวพื้นที่ปริมาตรนะครับ จะมี3โคลอนคั่นอยู่นะครับนะฮะไล่กันเป็นตามลำดับนะครับ1คือตัวนับ2เนี่ยคือความยาวนะครับ3ก็คือ พื้นที่แล้วก็4คือปริมาตรนะครับ แล้วก็บอก BOM number ที่ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวการคำนวณที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นการรวมจากตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ทดสอบนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราค้น กลับมาตรวจทีเนี่ยจะได้รู้ว่าค่าต่างๆมาจากไหนนะครับ ในรายงานของปร4มีนิดนึงนะครับ ตรง format นะครับ ต้องคลิกที่นี่นะครับ แล้วจัดการนะขยายเซลล์ของตัว format ตัวหนังสือนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีทศนิยมเพียงพอนะครับ เพราะเซตมาที่แรกนี่จะน้อยไปหน่อย